ุณป้าประภาพันธ์และคุณลุงศิปพงศ์อรุณไพศาลศิลนครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ้านอยู่ใกล้กันเป็นเพื่อนบ้านนะครับใครเริ่มรู้จักเรื่องราวของบิมกันก่อนครับอ๋อรู้จักก่อนค่ะคุณป้ารู้จักก่อนใช่ค่ะเพราะอะไรครับเอ่อดูรายการทีวีนะคะที่คุณต้นกับอาจารย์ตีรีทำนะคะก็คือรายการสุขและสวยอ๋อก็คือรายการนี้นะครับใช่ค่ะครับ แล้วทีนี้ก็ดูมาประมาณเกือบสองปีแต่ไม่เคยเชื่อนะคะไม่เคยเชื่อเลยเพราะว่ามันเยอะนะคะเดี๋ยวนี้อ่านเสริมมันเยอะเยอะจังก็เลยไม่รู้ว่าจะเชื่ออะไรดีก็เลยไม่เชื่อไม่เชื่อแล้วทีนี้พอดีเมื่อประมาณเมษาพฤษภาปีห้าห้านะคะอาจารย์ก็เจ็บเข่าครับเจ็บเข่าแต่ช่วงที่เจ็บเข่านี้ก็ดูอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่เชื่อเหมือนกันก่อนหน้านั้นมีอาการไหมฮะไม่มีค่ะ คือเป็นคนแข็งแรงดีใช่ค่ะมไม่มีอาการไม<ด>่มีเ,เจ็บคงเข่าอะไรเลยไม่มีค่ะแล้วอยู่ๆก็เจ็บมาเจ็บมาได้ประมาณสองเดือนนะคะเจ็บแต่ก็ไม่ไปหาหมอ คือคือพูดง่ายๆว่าดูรายการเราสองคนจัดรายการโดยที่เหมือนกับรายการเขาเจ็บเขาเจ็บช่วงเดียวกับพี่เจ็บพอดีอวันนั้นที่เราคุยกันไงว่าจะเจว่าพี่เจ็บข่าวแบบยืดไม่ได้งอไม่ได้ตึงไปหมดใช่ไหมก็เป็นเรื่องบังเอิญที่ตรงกันพอดีอ่าแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยพอเป็นตอนนั้นจํางดตแล้วพี่กินสีฟ้าอยู่เพราะว่าเป็นโรคเบาหวานใช่ไหมคะจันพิเชษก็เลยเอาสีชมพูไปให้กินครับนี่พอาสีชมพูไปให้กินเนี่ยแล้วพี่ก็มาคุยกับต้นว่าพี่หายใช่ไหมคะ คุยในรายการนะฮะแล้วก็บังเอิญวันนั้นโชคดีที่มาดูตอนที่อาจารย์บอกว่าเจ็บเข่าพอดี<ม>ก็เลยแบบเอะใจขึ้นมาเ<ม>ชื่อทันทีเลยว่าขนาดอาจารย์เสรียังกินเลยแล้วเรา<ม>จะไปกลัวทําไมใช่ไหมคะมก็เลยพอดูรายการจบเนี่ยก็มาที่บริษัทเลยค่ะออมาซื้อไปกินเลยอ๋อเหรอใช่ค่ะไม่ไม่ถามใครเลยนะคะไม่โทรถามเลยก่อนหน้านั้นไม่มีอาการเจ็บไม่มีค่ะแล้วแล้วทราบสาเหตุที่เจ็บไหมครับไม่ทราบค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไปหาหมอไงคะอ๋อก็ไม่ได้ไปหาหมอไม่ฉัยอะไรเลยรู้แต่ว่าพอเจ็บปุ๊บดูรายการปั๊บมาซื้อทันทีคนวัยนี้เวลาเป็นอะไรไม่ค่อยไปหาหมอเพราะคิดว่ามันเป็นไปตามร่างกายจริงจริงตอนจะบอกว่านิสัยเหมือนกันกับคุณลุงเลยใช่ไหมคุณลุงหาหมอครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ฮะนานมากคือเวลาเราเป็นอะไรก็เออก็อายุมันทั้งนี้แล้วมันจะอะไรกันนักหนาเราก็อยู่อ่างเงี้ยแต่ก็คือคุณป้าเขาไม่สนใจว่าเป็น โรคอะไรหรือว่าเจ็บใจอะไรใช่ค่ะไม่สนใจเลยก็ก็ทนนะคะทนทนเจ็บทนไรแต่แต่ก็เพราะโชคดีค่ะครับที่มาเจออาจารย์เสรีพูดวันนั้นอ่ะก็เลยหายจากความเจ็บไปเลยแล้วพอหายแล้วค่ะแล้วยังไงคะถึงได้ใช้ทั้งสองคนเลยทีนี้หายใช่ไหมคะคนนี้เขาก็แบบเขาเดินแปลกๆนะคะอาจารย์เดินกระเพกกระเพกก็ถามเขาว่าเป็นอะไร คือเขาไม่บอกนะคะก็เจ็บมานานแล้วมันเหมือนเส้นยึดใช่ไหมคะตรงตรงปวดข้อนะคะจามันปวดกระดูกตรงส้นเท้าค่ะตรงส้นเท้าอ๋อบางทีใช่บางครั้งพี่ก็เป็นคือไม่สามารถที่จะเอาส้นเท้าเนี่ยลงได้เต็มเท้าเวลาเดินเนี่ยต้องยกส้นไว้นิดหนึ่งเพื่อไม่ให้หลงพัดลงแล้วเจ็บใช่ไหมคะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับเพราะอะไรครับคุณลุงชาไหมครับไม่ไม่ทราบเลยปวดมากปวดโอ้ แสดงว่าปวดนานแล้วปวดนานแล้วครับแต่ไม่บอกใครไม่บอกใครคหมอก็ไม่ไปหาไม่ไปหาหรอกครับยาก็ไม่ทานกลัวที่รู้นี่มาสังเกตอาการใช่ค่ะสังเกตเขาว่าเอ๊ะทำไมเขาเดินแปลกๆอะไรเงี้ยค่ะก็ถามเขาเขาก็บอกเขาเจ็บต้นเท้าก็เลยไปหยิบมาให้เขากินเลยค่ะที่ครับผมเคยคุยกับคุณลุงศิลปงเองเนี่ย ต้องต้องให้คุณลุงช่วยเลห้ฟังทาไมถึงไม่ไปหาหมอและทําไมถึงไม่ยอมกินยาคล้ายๆก็เชื่อว่าที่เราปฏิบัติธรรมน่าจะช่วยได้อ๋อเป็นคนปฏิบัติธรรมครับแล้วแล้วก็แสดงว่าอาการเจ็บป่วยของเราพวกนี้มันก็เหมือนเป็นเวรกรรมอย่างนี้หรือเปล่าฮะอาจจะมีหลายสาเหตุนะการเจ็บป่วยนี่ที่ที่ครูบาอาจารย์นั่นเล่าท่านสอนมาครัแต่คิดว่าออเดี๋ยวเรา ที่ท่านสอนมาเราก็น่าจะรักษาเองได้แต่คิดว่าบุญกุศลจะช่วยได้บางงันเถอะใช่ไหมครับก,ก,การปฏิบัติจาจกการปฏิบัติธรรมก็เลยไม่ยอมไปหาไม่ยอมไม่ใช่เพราะกลัวหรือว่าไม่ หรือสาเหตุอื่นมีไหมฮะก็มีส่วนถ้าไปหาอาจจะกลัวให้หมอให้ยาแก้ปวดมาเดี <g <g ๋ยวกระเพาะเราจะแย่อะไรเงี้ยอ๋ออันนี้มีความเชื่อที่ชัดเจนเพราะสมัยก่อนที่เป็นแอสเปรินไม่ใช่เป็นพาราเซตามอลเนี่ยมันมีปัญหากับเรื่องกระเพาะจริงๆบางคนอาจจะแพ้ได้อะไรเงี้ยก็เลยไม่ไปไม่ไปแล้วเอาบิวให้เขากินยากไหมคะไม่ยากค่ะเอาให้กินเขากินเลยค่ะผอเชื่อกันเลยใช่ไหผมเพวกมันดแเลยง่ายกินแล้วดีขึ้นไงยคะอาจารย์ภายในห้าวันนะคะกินสีชมพูไปห้าวัน ก็ครั้งแรกก็ยังคิดว่าเป็นอุปทานนะคะอาจารย์ว่าทําไมมันจะเร็วจังเลยหรือว่าเราฟังอาจารย์เสรีมาว่าหายเราก็หายด้วยอุปทานทำไมถึงเชื่ออาจารย์เสรีละคะก็อาจารย์เสรีเป็นแบบ ยังไงอะครับมีชื่อเสียงหลายอย่างแล้วเราก็ดูรายการอาจารย์มาหลายหลายรายการหลายเรื่องหลายใช่ค่ะหลายเรื่องเลยค่ะดูมาตลอดทั้งทั้งที่ดูแบบไม่เชื่อแต่ก็ดูแต่อาจารย์ก็ย้ำอยู่เสมอนะบางครั้งเนี่ยดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณลองไปศึกษาก็บอกแล้วว่ารายการของเราเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเน้นอันหนึ่งก็คือคนมีประสบการณ์จริงอันนี้เป็นการเน้นเลยนะคะคือถ้าเราสองคนกับต้นนั่งคุยกันไปนั่งคุยกันมาเนี่ยเราไม่ทำไปนานแล้ว แต่นี้เราหาคนได้ไงคะเราหาคนที่กินแล้วดีขึ้นได้เราถึงได้ทำรายการลราทีนี้วันที่อาจารย์แถลงข่าวนะคะวันที่6สิงหาอาจารย์ก็พูดบอกว่าอาจารย์ทารายการก็ต้องเอาตัวเองเป็นเขาแรกค่ะต้องเอาตัวเองเป็นเป็นเกียรติของตัวเองเป็นประกันอะไรอย่างนี้ค่ะก็จะเกิดมปนไม่ดีจริง้เราซวยเลยก็เพราะว่าถ้าถ้าไม่ดีจริงอาจารย์ก็คงไม่กล้ามาพูดใช่ไหมคะเพราะว่าเหมือนไปหลอกคนนะคะใช่ก็เลยแบบมั่นใจ มันใจพอดูรายการอาจารย์จบเนี่ยมันซื้อเลยค่ะห้าวันเท่านั้นเหรอะใช่ค่ะอาการที่เจ็บมันเจ็บสองข้างหรือข้างเดียวข้างเดียวค่ะข้างขวาข้างขวาข้างเดียวใช่ค่ะเป็นยังไงเลยครับพอห้าวันผ่านพอห้าวันเนี่ยรู้สึกเบานะคะเบาแล้วก็ปกติจะขึ้นบันไดนะคะอาจารย์ต้องขาซ้ายขึ้นไปก่อนแล้วก็ขาขวาตามอันนี้เขาเรียกว่าเดินขึ้นลงบันไดแบบนางงามคือตั้งดินงใช่เหรอจริงไม่คนธรรมดามันจะเดินอย่างงี้ใช่ค่ะแต่านางงามเขาจะเดินอย่างงี้ อ่ใช่ค่ะใช่เหมือนอาจารย์พูดนะคะแถวบ้านเรียกว่าลากขาเขาเดินแบบนางงามคือคนธรรมดาจะก้าวไปเรื่อยๆแตนางงามนี้เขาก้าวหนึ่งก้าวแล้วเอาไปประชิดแล้วก้าใหม่ไปประชิดพาะคนแก่กำังงานเนี่ยเดินเหมือนกันอ๋อคุณป้าเป็นนางงามเก่าหรือเปล่าฮะอ๋อไม่ละค่ะเป็นเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยค่ะแต่พอเจ็บมันก็ต้องเดินอย่างนั้นค่ะต้องเจ็บแต่พอหลังจากห้าวันผ่านไปหลังจากห้าวันก็ก็คือพอห้าวันก็ยังสงสัย ว่าเป็นอุปทานแต่ก็ไม่ได้หยุดนะคะก็กินต่อเรื่อยๆมีทานยาตัวอื่นด้วยไม่มีค่ะไม่มีไม่มีอะไรเลยนอกจากตัวนี้ตัวเดียวค่ะอาจารย์ถอดใช้สีชมพูแล้วมันหายเนี่ยเปลี่ยนสีไหมคะเออกินไปสองหลอดนะคะอาจารย์ทีนี้ก็มาฟังอาจารย์พิเชษบรรยายเกือบทุกอาทิตย์นะคะก็มีข้อมูลว่าเมื่อเราดีขึ้นแล้วเราให้เราถอยแล้วก็ไปไปอาจจะเหลือวันละเม็ดหรืออะไรเงี้ยค่ะเราไปทานสูตรสีเขียวแทนใช่ค่ะสูตรสีเขียว เป็นสูตรบำรุงธรรมดาไม่นด้มีโรคัยไขให้เจ็บก็สีเขียวแทนแล้วก็น้ำมังคุดด้วยทุกวันนี้ก็เช้ามาก็น้ำมังคุดหนึ่งซองแล้วก็สีเขียวสีเขียวกลางวันสองนะคะจา์แล้วก็ตอนเย็นอีกสองสี่เลยเพราะอายุขนาดนี้เอาเหอะแล้วของคุณลุงล่ะครับของคุณลุงสินพงษ์เองทานกี่วันถึงรู้สึกได้ว่ามันมีผลดีต่อพอพ้นเจ็ดวันแล้วก็ลืมไปแล้วก็หายไปเลยเจ็ดวัน เห็นว่าตอนนี้เดินจากบ้านไปสโมสรได้แล้วใช่ไหมัสบายมากเลยตอนตอนที่เจ็บนี่ทานยังไงฮะทานวันละวันละวันละสี่วันละสี่เช้าสองเย็นสองตื่เช้าสองเมตรก่อนนอนสองเมตรครับอ่าฮะแต่เจ็ดวันหลังจากนั้นเนี่ยก็ลืมไปเลยลืมไปแล้วแล้วก็หายไปเลยแล้วไม่กลับมาอีกเลยไม่กลับมาอีกเลย เพราะว่าในหมู่บ้านพี่มันน่าเดินเล่นมากเพราะฉะนั้นพอขาดีก็เดินเล่นได้ใช่ค่ะแต่เห็นว่านอกจากเรื่องเรื่องนี้แล้วยังมีเรื่องปวดหัวจี๊ดๆด้วยหรอคะโอ้ปวดมากเลยอาจารย์แล้วคะปวดมากๆเหมือนไม่เกรนไหมคะไม่ทราบอาจารย์กลางคืนน่ะตื่นบางทีห้าทุ่มก็ตื่นแล้วครับสองยามก็ตื่นตีหนึ่งตีสองตัานจะทุกสองชั่วโมงเหมือนกันครับปวดมากปวดมากเป็นเวลามีสาเหตุไหมฮะน่าจะอาจจะ ตอนทํางานธนาคารอาจจะเป็นคนวางแผนงานมากมันก็เลยจอมวางแผนก็เลยปวดที่ขาปวดมากๆเป็นเวลาติดต่อกันมาประมาณสามสิบปีโอ้ตังนั้นนแหละค่ะฮะตั้งแต่เป็นพิการธนาคารสองห้าสองสามนี่ปวดแต่ก็ไม่ทานยาไม่ทานฮะใช้วิธีโทนเนาโทนเอาแล้วก็ตอนหลังรู้วิธีธรรมะก็ใช้ธรรมะรักษาโอ้ใช้ธรรมะบำบัดโอ้ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งแต่เขาไม่หายเออไม่หายครับ แต่ก็เบามากหนักมากอะไรเงี้ยอแต่มาทานนี้หายไปเลยฮะหายไปเลยใช่ไหมครับไม่รู้สึกเลยตอนนี้ทานสีเขียวเหมือนกันใช่ไหมครับตอนเอตอนนี้ทานสีชมพูอยู่เพราะว่าผมปวดตรงนิ้วนี้อ๋ออออเป็นเรื่องคอก็ใช้วิธีทานเช้าสองก่อนนอนสองครับ ซึ่งอาการปวดหัวก็หายไปหายไปเลยฮะอาการเจ็บส้นเท้าที่ว่านานมากหายไปนานก็หายไปแล้วด้านอื่นแหะฮะมีมีอะไรอื่นอีกไหมฮะคือที่นอนกลนเนี่ยแฟนบอกว่าเดี๋ยวนี้จากลงศีแล้วเหมือนสำลลอแล้วนนอยคือเบาลงนะคะอาจารย์ก็คือไม่เหนื่อยมากไงครับปกติปกติเขากรนดังมากนะคะอาจารย์ดังแบบโอ้โหหนวกหูเลยค่ะแล้วทีนี้ตอนหลังมาสังเกตเอ๊ะทำไม เสียงกลเขาเบาลงแสดงว่าความเหนื่อยความเพลียในร่างกายมันลดลงด้วยไงเพราะว่าคนเดินเยอะ้นวนละเหนื่อยมากหกกลนจนดังมากรู้สึกสดชื่นขึ้นด้วยไหมฮรสดชื่นมากสดชื่นมากแล้วตอนนี้มีใครที่เรารู้จักสนิทสนมเนี่ยเราได้บอกต่อเป็นกุศลเป็นเาไม่แค่นี่ยเยอะหลายคนเลยค่ะอาจารย์เยอะ ก็ก็มีกรณีของน้องแนนนะคะยันกีลานะคะเขาเป็นคนแนะนำแล้วตอนนี้ระยะสุดท้ายตอนนี้ก็มีอีกหลายคนอยู่ที่วังน้อยก็มีค่ะค่ะหลายๆคนเลยแนะนำเขาเพราะว่าประสบการณ์จากที่เราเป็นเราเป็นด้วยตเองใช่เราถึงกล้าบอกเขา เราเราไม่ได้ไปฟังมาแล้วก็เป็นแนะนําคนนะคะแบบนั้นเราจะไม่มั่นใจคือถ้าตัวเราไม่ได้ใช้นวเราเป็นแนะนำมันก็เหมือนเราขายของใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดเราใช้แล้วเราไปแนะนํามันก็เหมือนเราเอาข่าวดีไปให้เขาดูคาวามหวังดีใช่ค่ะสุดท้ายแล้วทั้งสองท่านไม่มีโรคประจําตัวอะไรที่ร้ายแรงเลยไม่มีไม่มีครับโอ้ถือว่าสุขภาพแข็งแรงมากไม่จะดีใจด้วยนังจริงหนึ่งนเรื่องปวดหัว30ปีเนี่ยใช่ชาดีใจด้วยจริงสามสิบสามปีกันโอ้โหนี่เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมาก ขอบขอบคุณอาจารย์ด้วยด้วยความดีเลยครับใช่ต้องขอบคุณอาจารย์ที่เป็นผู้เปิดทำให้เปิดใจนะคะไม่งัยจริงจริงแล้วอีกคนต้องขอบคุณอาจารย์พี่เชฟอาจารย์พิเชฟกับพี่เนี่ยคุยกันตลอดเวลาอาจารย์เราอาจารย์ทําสินค้าตัวนี้แล้วเราทารายการนี้นะ ต้องถือว่าเราทําสิ่งที่เป็นกุศลแก่มนุษยชาตินะคือเราไม่ได้จะทาหวังร่ำหวังรวยอะไรทั้งสิ้นแต่เราหวังว่ามนุษยชาติทั้งหลายที่จะต้องเดือดร้อนกับโรคภัยไข้เจ็บและคุณภาพชีวิตเสื่อมโทรมไปเนี่ยให้คุณภาพชีวิตกลับมาดีขึ้นผมแค่นั้นเองขออนุญาตเรียนคุณป้ากับคุณลุงนิดนึงเพราะว่าผมเชื่อว่ามีผู้สูงวัยนะฮะมีท่านสวหลายท่านซึ่งก็เป็นพฤติกรรมที่แน่นอนเลยคือดื้อจะพูดยังไงให้เขา รู้สึกหันมาดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์โอเปอเรชั่นบิก็ก็คือปกติการมีสุขภาพที่ดีนยคะใครก็ต้องการอยู่แล้วทีนีออ้อาจารย์พิเชษแล้วก็คณะนักวิจัยนะคะซึ่งเป็นคนไทยได้ผลิตสิ่งดีๆขึ้นมาให้เราจากผลไม้ไทยทีนี้ก็อย่าคิดนานนะคะอย่าคิดนานคิดนานแล้วเดี๋ยวจะเสียโอกาส ในการมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะก็รีบตัดสินใจอะค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับร่างกายเรามากคือรีบรีบดูแลตัวเองซะใช่ค่ะอย่าคิดนานคิดนานแล้วเดี๋ยวเสียโอกาสแล้วก็จะเป็นคนแบบไม่แข็งแรงอะไรอย่เงี้ยค่ะหรือคุณภาพชีวิตที่ควรจะได้เร็วก็จะได้ช้าใช่ค่ะจะเสียโอกาสไปต้องให้คุณลุงพูด พอทั้งปวดหัวแล้วปจะหากไม่กินหมอก็ไม่ไปหาเนี่ยเออคือต้องสงสารร่างกายที่เราอาศัยเขานะไม่ใช่ร่างกายนี่ไม่ใช่ของเราเราอาศัยเขานี่ต้องดูแลเขาร่างกายกับจิตเนี่ยคุยกันรู้เรื่องครับนี่เราใช้ร่างกายมาก็ต้องดูแลร่างกายเขาอย่าไปเบียดเบียนเขามากนะครับแล้วก็นี่คือสิ่งที่อัศจรรย์ของโลกมนุษย์แล้วอืมันสุดยอด ผู้มีบุญไม่ใช่ธรรมดาต้องมีบุญมากถึงได้รับประทานเรื่องนี้ช่วยเปิดใจนี่คือสิ่งที่ดียิ่งของโลกมนุษย์แล้วใช่ใช่ผู้เป็นความดีใจเป็นความภูมิใจของรายการเราเจริงๆเลยนะเ,ยเพราะว่านี่มันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับมนุษยชาติจ,จริงๆซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่า คนสูงอายุหรือคนที่ยังมีทัศนคติต่อเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบางชนิดบางยี่ห้อที่อาจจะมีการเล่ขายกันอยู่ตอนนี้เกลื่อนตลาดไปหมดเอแต่วันนี้เนี่ยเราได้คนที่ประสบกับตัวเองอย่างคุณลุงคุณป้าเองที่จะมาช่วยคุยกันนะครับอย่างที่บอกแหละครับว่าเราใช้ร่างกายเราอย่างเสื่อมโทรมทําร้ายเขามากทนุถนอมบ้างให้ให้เขาคืนบ้างดูแลเขาทนุถนอมเขานะคะ อะไรที่พอจะบำรุงเข้าได้ก็บำรุงไปครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณทั้งสองท,ท่านมากเลยนะค,ะครับขอบคุณมากนะ